ยอดเลยจ้ะ
ดีใจขนาดได้เก็บเห็ดปวกหัวดำแล้วพี่น้อง
แม่นยัง
แต่เสียดายบานแล้ว วันนี้ก็ สวัสดีครับ ยังไม่สวัสดีเลยลืมพี่น้องดีหมดแต่ดีใจ นี่ เห็ดปวกหัวดำสวยๆเลยพี่น้อง
นี่จ้ะพี่น้อง
นี่
ลายอยู่ด้วยนะจ๊ะ
หลายอยู่
สะออนจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวก็ ถ่ายไป
เดี๋ยวถ่ายให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งก็เด้อบ่ต้อมเด้อ
จ้า
นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สวยขนาดจ้ะพี่น้องพูดนะ ซอยสาวลุงเบิ่งเลยเด้อจ้างามขนาดจ้ะพี่น้อง ลายจ้าลายหุ่น สุดยอดจ้า เบิ่งดอกเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง พูดนะใหญ่กว่านิ้วมือสาวนี่สาวลุงอีกจ้ะ
จะสาวนิ่มแล้ว
<laughs> นี่จ้ะพี่น้อง อย่าพอให้สาวลุงแล้วจ้าแต่อยากให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะหลายขนาดจ้ะคน สะออนนะจ้ะพี่น้อง บ่าวต้อมว่าฟ้าวมาเก็บสาวลุง บ่าวต้อมคันมือแล้วจ้ะพี่น้อง แต่เริ่มจากบ้านแล้วเนาะบ่าวต้อมเนาะ
เริ่มมาแล้ว
ดอกจูมก็ยังจ้ะพี่น้อง เอาใส่ตะกร้าเลยบ่าวต้อม
สวยเลย
ตะกร้าสาวลุงหมานอีกเลยเด้อจ้ะพี่น้อง
บ่าวต้อมทำไมถึงใช้มีดอันนี้เนี่ยมามีดบ่าวต้อมคู่ใจ ทุกอย่างเลยพี่น้อง จิ้มเห็ดขุดเห็ด มาต้องใช้มีดอันนี้แหละพี่น้อง
ตัดหางทางนำเนาะ
จะทาง
<laughs> ยามเข้าป่าจ้ะพี่น้อง ตัดหางทางพร้อมเข้าป่าเฮ็ดงานบ่ต้องเอายับมาตะกร้านั่น
พี่น้อง FC ท่านใดอย่าเพิ่งทักหานะพี่น้อง
<laughs> ออกชุดแรกจ้ะ
ออกชุดแรกจ้า
เป็นของปี
อุ้ย
บอกพี่น้องบ่ต้องปีหยัง
ปีของปี64
สาวลงก็เพิ่งได้เก็บคือกันนะจ๊ะพี่น้อง น้องบ่ต้อง
จ้าดอกสวยเลย ดอกยาง แต่ส่งต้องเป็นดอกตูมเนาะสะลุง
จ้า
แต่ช่วงนี้เป็นติดกับโรคร้ายด้วยโควิด พี่น้อง FC ของบ่อต้อมก็อย่าลืมรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะพี่น้องไปไหนก็ใส่แมสด้วยนะครับ บ่อต้อมสาวลุงก็อยู่แต่บ้านกับป่าพี่น้องไม่ค่อยได้ออกไปไหน
บ่ค่อยได้ไปใส่เนาะบ่ต้อม เฮ็ดงานจ้ะพี่น้องก็อยู่ในป่าคือเก่าเนาะป่าปามเนาะบ่ต้อม
เฮ็ดงาน อยู่ในป่าคือเรา หาเห็ด
เอาทางไหนก่อนเอาพูดก่อนบ่ไป จ้ะพี่น้อง หลายคือเก่าจ้า พี่น้องสะออนอยู่บ่จ้ะ เห็ดปวกทางใต้นี่อยากดอกใหญ่นั่นน่ะบ่ต้อม
อยากดอกใหญ่อยู่ ดอกสวยๆเลยพี่น้อง ถอนนั้นได้เลยพี่น้อง ไม่เหมือนกับเห็ดโคนเนาะสาวลุง
จ้าโอ้ยต้องขุดจ้ะ
เห็ดโคนต้องขุด
เห็ดโคนต้องขุดพี่น้อง
แต่เห็ดปลวกหัวดำเนี่ย เราถอนนั้นได้เลย แบบนี้เลยพี่น้องถอนนั้นได้ครับ
เก็บไปนะ
ดอกบานๆแบบนี้บ่ต้อม ขอดอง
แต่งวดนี้ขอแกงก่อนจ้ะ
ขอแกงอ่ะ
ปีแรกบ่ต้อม นี่แหละปีอันเธอแรก
64บ่ต้อมดูข่าวมา
กินก่อนขออัน
เมื่อวานนี้บ่ต้อมตกใจขนาดเลยผู้ติดเชื้อ เพิ่มขึ้น เท่าตัวเลยพี่น้อง
ตกจูมบ่
1,300 กว่าคนเลยพี่น้องเอ้ยปะต้อม เห็นใจผู้ติดเชื้อดิ
ว่าเราก็ไต่ต้นพ่นเนาะบ่ต้อม
ใต้ต้น
ไปเอาเจพุ่นมาเนี่ยแล้วค่อยมาเอาเจนี่เนาะ ระวังเหยียบนะบ่ต้อมไป ไปสั่งนั่นแหละ แมงกินได้เนาะ
แมงกิน
อันนี้ดอกใหญ่ๆเนาะบ่ต้อมเนาะ
เห็ดปวกหัวดำ แต่บางที่ <coughs> บางที่เขาจะเรียกว่าเห็ดดำเห็ดปวกดำ ดอกสวย ดอกสวยๆเลย บ่ต้มถอนไปก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง <laughs> บ่ต้มมันมือคันไม้คันมือมานานแล้ว ต้องขอโทษขออภัยเนาะสาวลุงเนาะ
จ้า
ดอกสวยๆเลย นี่ พอต้มถอนเอาแป๊บเดียว
นี่จ้ะพี่น้องทางนี้อีกเนาะบ่ต้องออกลามเลยเด้อจ้ะพี่น้องเห็
ออกลามเลย
ดปวกหัวดำเนี่ยจะออกลามเลยจ้ะพี่น้องออก
นี่ดอกสวย
ถอนง่ายง่าย
ถอนง่าย
นี่ดอกพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ
ดอกสวย
กินสมใจยากแล้วจ้ะพี่น้องเจียวกระแซบแล้วจ้ะหอมหอมแล้วจ้ะพี่น้อง
สมใจอยากแล้ว โอ้โหแจ่วหอมขนาดพี่น้อง ยังไม่หมดนะพี่น้อง
ยังอีกจ้ะยังอีกไปบ่ต้องไปเอาทางนู้น
ยังมีอีกไป
เอาจุ่มนี่ต่อเนาะบ่ต้อมเนาะ งามแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้สาวลุงบ่เห็นเนี่ยบ่ต้อม เห็นสองดอกอยู่วงนี่ วันนั้นเราเก็บเห็ดปวกตาบเนาะบ่ต้อม
จ้า
แล้วก็พากัน
ไปทำงาน เห็นเห็ดปวกตาบดอกสวยเลย ถ้าดอกแบบนี้ส่งได้พี่น้อง แต่ตัวเนี้ยมันเพิ่งเกิด ผลแรก
ขอกินก่อน
ขอกินก่อนพี่น้อง
ออกหลายๆก่อนค่อยพี่น้องค่อยทักมาเด้อจ้า
ออกหลายๆ
มึงจ้าพี่น้อง
ถ้าออกลายเดี๋ยวบอต้อมเปิดรับออเดอร์ พี่น้องคอยส่ง ที่ชื่อที่อยู่มาถ้าใครอยากได้เนาะสาวลุง
จ้า อุ้ย คู่เหรอ
คู่ ดูขา
ขาเป็นขาเลย
สุดยอดไหม
สวยเลย
สวยเนาะ
สวยจ้ะ
ไป
หอม พี่น้องขนาดคุดก็ยังหอมนะจ้ะนี่
หอมขนาดไหน
อีกมองนี่พี่น้อง นี่จ้ะยังบ่หมดเลยจ้ะพี่น้องนี่ ยังบ่หมดเลยจ้า ไม่ยังบ่ตอบ มา
แมง
ขุดปอกๆอยู่หั่นละเจ้า ขุดปอกๆอยู่นั่นแหละ มาจ้ะพี่น้อง ดอกงามงาม งามขนาดเนาะบ่ตอมเนาะ
งามขนาด
เขาได้รุ่นนี้หมดสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง
เนี่ย ที่พี่น้อง FC ว่าหมอต้อมทำไมใช้มีดใหญ่แท้เนี่ยครับ ไม่งัดเห็ดขุดเห็ดเนี่ยพี่น้อง ทำได้ทุกอย่าง ดอกสวยๆงามๆ
ยุงขนาดเลย มีดจิ้มออกที่หลังบ่ตอม
ปวกกินเถอะลุงเอ้ยดอกนี้
บ้า
นี่ก็สวย
มา ทางนี้ นี่จ้ะพี่น้องยังบ่หมดเด้อจ้า เอา
โอ้ยปวกกิน
ปวกขี้ซ้ำบ่เอาบ่ต้องมาพี่ ดอกว่าไง ลึกก้านเป็นก้านขาเป็นขาเนาะบ่ต้อง
การมีการขาเป็นขา ดอกสวย ดูดอกเนี่ยดอกใหญ่ๆเนาะสลุง
จ้า
ดอกสวยๆแมงกินแล้ว
ยังสองดอกว่ะ
ยังสองดอก
หมดแล้ว แล้วเราก็จะไปหาต่อเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยนะครับ ผิดพลาดกันใดก็ขออภัยพี่น้อง อย่าลืมอีกอย่างพี่น้อง ติดตามกันยาวๆ บ่าวต้อมจะหาเห็ดแบบสวยๆ แบบเห็ดปลวกหัวดำอย่างเงี้ยเนาะ สาวลุงเนาะ
จ้า
ไว้ให้พี่น้องรับชมอีก แต่ตอนนี้บ่าวต้อมต้องขอหาก่อนพี่น้อง เผื่อเจออีกเนาะสาวลุง
จ้า เบิ่งจ้ะพี่น้อง
นี่ผลงานของเรา
ผลงานของเราจ้ะ ดอกงามงามเลยจ้ะพี่น้อง
ดอกงามเต็มตะกร้าเลยพี่น้อง กับสาวลุงก็ขอลาไปก่อนครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
ดีใจสุดๆ พี่น้อง